มีแนวมาอ้างอีกแล้วค่ะทุกคน ปลาตะเพียนค่ะ เห็นไหมคะ ปลาตะเพียนทอดค่ะ จะกินกับข้าวสวยกับผักลวกกับน้ำพริกอร่อยอร่อยนะคะ เอามาอ้างอีกแล้วค่ะ ถ่ายฝรั่งก่อนค่ะ ฝรั่งบ่ยอมเข้ากล้องเลย พระเอก สวัสดีครับก่อน Good morning เอายุกตะกะน้องหมาชาโดยล่ะค่ะพระเอกนะอยู่ไป แล้วเจิมถึงไปถ่ายไอ้ ดอกไม้ในบ้านให้ทุกคนเบิ่งเลยค่ะ บ่สมัยเลยสมัยเด้อเด้อ ถ่ายห้องน้อยให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เข้าไปเบิ่งข้างในเลยนะคะพระเอกก็นั่งอยู่นี่กินข้าวอาหารเช้าเสร็จแล้ว ก็จะนั่งอยู่นี่ บรรยากาศก็จะเสียงนก ก็จะมีเสียงเพลงแหน่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเข้าไปข้างในปิดประตูก็จะบ่ได้ยินดอกว่าค่ะ เดี๋ยวเสียงเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะถ่ายคลิปยากอยู่เด้อค่ะมาบ้านเพราะว่ามันในชุมชนก็เปิดเพลงเสียงดัง ถ้าก็สิถ่ายภาคเอาคือสิดีอยู่ดอกสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะต่อไปค่ะมาทางในห้องน้อยก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ มีเตียงน้อยๆมีพัดลม มีโต๊ะ โคมไฟ นี่ก็เปลี่ยนเครื่องดูดฝุ่นน้อยๆผมมองไปข้างนอกก็เห็น ดอกไม้ค่ะพระเอกนั่งอยู่ข้างนอกพร้อม ไอ้มี FC ว่าคือบ่ติดไอ้แอร์พระเอกแน่ พระเอกเราอยากติดแอร์อยู่ค่ะ ก็รอเบิ่งก่อนยายเจิมเราบ่มักแอร์แหมค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้นอนหนาวค่ะ เป็นหยังค่อยนอนหนาว อากาศยามเว็นน่ะร้อนน้อยๆแต่ยามคืนหนาวแหม หนาวก็พอดีล่ะค่ะ หนาวก็หนาวบ่แรงดอก เอามาเบิ่งฝั่งนี้นำค่ะ ห้องน้อยๆนี่เห็นไหมคะ ห้องน้อยๆก็ มีตู้เย็นมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ของใส่ไอ้ ใส่ไว้อันขาวๆนั่นน่ะนะคะมีสามลิ้นชักนั่นน่ะ นี่ล่ะค่ะแค่นี้ล่ะเพราะว่าเรามามีห้องอยู่ไม่ต้องไปเช่าที่พักอยู่ ก็ได้อยู่กับไอ้พ่อกับพี่สาวกับครอบครัว ตื่นเช้ามาเก็บข้าวกับน้ำคุยกันมีความสุขไปนั่นล่ะค่ะ ถ้าไปอยู่ไอ้พักไอ้รีสอร์ทก็จะได้มาฮอดอัน บ้านก็3 โมง 4 โมง ยามไปกลับก็ต้องกลับแต่เว็นเพราะว่าทางมันมืด ถ้ามีห้องอยู่ของเจ้าของนี่ก็ สะดวกสบายเลยค่ะมองไปข้างนอกพุ่นก็วิวข้างนอก บ้านพระเอกว่าสิเฮ็ดห้องน้ำยายเจิมว่า ไอ้ บ่ทันอยากเฮ็ดพอยายเจิมว่าอุ้ยบ่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำพ่อพุ่นละเพราะว่า แต่ก็รอเบิ่งก่อนค่ะ จักสิเฮ็ดอิหยังค่อยเบิ่งต่อไป กระจกเครื่องแป้งก็บ่ค่อยได้ใช้ก็เอาผ้าคลุมไว้ค่ะ ผ้าม่านก็ซื้อมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก็สิติดอยู่ดอกค่ะ เอาถ่ายรีวิวในห้องก็ในบริเวณใน หม่องห้องนอนให้เบิ่งเด้อค่ะ จะให้คลิปอันใดก็เอาลงไปนำคือเก่าล่ะคลิปยายเจิมน่ะ ลงไปเบิดให้ทุกคนเบิ่งวิถีชีวิตของยายเจิมแต่ละวัน เอาแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน วันนี้มานั่งสวัสดีตอนสายๆค่ะ ถ่ายวิวตื่นขึ้นมาให้ทุกคนเบิ่ง ไอ้ ตื่นขึ้นมาทุกคนหนาวค่ะ อากาศ ไอ้ ไม่เจอมาบ้านนี่ถ่ายคลิปก็มันจะไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่นะยายเจิมก็อยากที่พากเอามันก็บ่ค่อยมีเวลาเพราะว่ามันเสียงดังมากเลยนะคะอันไหนเขาจะเปิดเพลงอันไหนเขาจะคุยกันมันอยู่กลางบ้านเนาะค่ะ ไอ้หมองยายเจิมยังว่าเฮาเข้าใจอยู่ดอกเขาก็ต้องคุยกันแล้วเสียง มันบ่ได้เงียบคือชนบทมันก็สิสะท้อนเข้ามาในอิหยังก็ในวิดีโอเลยน่ะแหมค่ะ บางเที่ยก็บ่ได้ตัดออกไปมันก็จะตัดยากแต่ว่าถ้าเราถ่ายคลิปจั่งซี้เราจะไอ้เว้าเอา มันก็บ่เป็นธรรมชาติเนาะค่ะยายเจิมมักถ่ายแล้วก็เว้าไปนำหั้นนะซั่นเดะค่ะ ทุกคนค่ะก็ใส่ชุดสวยค่ะเห็นไหมคะชุดสวย ชุดสวย FC ส่งมาให้ใส่มื้อละชุดละชุดเลยค่ะพระเอกเลยว่าเธอใส่ชุดนี้ถ่ายแล้วก็มื้ออื่นก็ใส่ชุดอีกหลายๆชุดไปโลดว่าซั่น <laughs> ก็มีแต่ชุดงามเนาะค่ะ นี่ก็ถ่ายวิวในห้องให้เบิ่งแล้ว ไอ้ พระเอกก็ คอยอยู่ล่ะค่ะบ่ได้ไปไสเลยมาบ้านนี้บ่ได้ออกไปไสเลยค่ะกินแต่อาหารในที่มีนี่ล่ะค่ะยายเจิมกินแต่ผักปลา ไอ้พี่สาวก็มีไว้ในเต็มมัน ไอ้ตู้นะคะ ในอันใน เอาไว้ให้น่ะนะเราเฮ็ดไว้ให้ปลาน่ะนะค่ะ บรรยากาศทุกคนบรรยากาศดีดีค่ะ พระเอก กับเพชรอีหยังมาอีกพระเอกเลย Jag pratar. I speak with the FC พระเอกว่าให้เธอนั่งคุยโทรศัพท์เฮ็ดคลิปติแม่นค่ะเพราะว่าได้มานั่งคุยเนาะบ่ได้มานั่งคุยแบบว่าก็อยากนั่งคุยล่ะค่ะไอ้เฮ็ดกินก็แบบวันนี้ไม่ได้กินเลยมะละกอก็กินมะละกอก็กินอาหารก็บ่ได้ถ่ายให้กินเลยค่ะ มันก็เสียงดังกันไหมเพราะว่ามันเสียงดังเรากินกินกินก็ติดตัดคลิปออกไปก็สิไปพากย์มันก็บ่ไว้เข้าบรรยากาศนะคะทุกคนยายเจิ้มก็ทำคลิปง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะตามสไตล์ยายเจิ้มเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่เขา มารับชมให้เป็นกำลังใจให้เจิม ตลอดมาในการในเดินทางแล้วก็ทั้งอยู่สวีเดนแล้วก็อยู่นี่ค่ะ จ้ะ มีหยังก็คลิปเอาลงไปทุกคนเบิ่งแม่นบ่ค่ะ <laughs> ถ่ายไปถ่าย กล้วยถ่ายต้นมะละกอคนบางนอกเพิ่นก็มักแม่นบ่ค่ะทุกคนไอ้ถ้ามาบ้านเฮาก็จะต้องถ่ายแต่แบบนี้แหละค่ะถ่ายแต่บริเวณบ้านเจ้าของเนี่ยมันมีเนาะถ่ายทุกคนเบิ่งดอกไม้แหน่ต้นไม้แหน่อิหยังไปล่ะค่ะ เอาแค่นี้ล่ะออกไปตามสไตล์ยายเจิมคือเก่าล่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.